สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
อบอุ่นทั้งหัวใจ มิค บรมวุฒิ พาครอบครัวทำบุญเนื่องในวันเกิด หลังมีอายุครบ 42 ปี เรียกได้ว่าอยู่ในวงการบันเทิงมาเป็นระยะเวลานานสำหรับมิค บรมวุฒิ และล่าสุดต้องบอกเลยว่าอบอุ่นไปทั้งหัวใจ เมื่อมิค บรมวุฒิก็ได้พาครอบครัวทำบุญเนื่องในวันเกิด หลังมีอายุครบ 42 ปี โดยมิคได้โพสต์ระบุข้อความว่า ใส่บาตรวันเกิดเมื่อเช้าครับ กราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ พระองค์แรกของลูกด้วยนะครับ ที่จัดเตรียมทุกอย่างไว้ให้ในโอกาสนี้ ลูกโชคดีมากเลยที่ได้เกิดมาเป็นลูกของพ่อแม่ มิคเอาบุญมาฝากทุกคนนะครับ เต็ม 40 เข้า 41 แล้วเหรอเนี่ย ไม่จริงมั้ง อิอิ ซึ่งงานนี้ก็มีเหล่าบรรดาแฟนคลับ เข้ามาร่วมอวยพรวันเกิดให้กับหนุ่มมิคเป็นจำนวนมากเลยล่ะค่ะ